ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง อันอุดมไปด้วยสัตว์ป่าทั้งหลาย ทั้งน้อยใหญ่ สัตว์ทั้งหลายต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักใคร่ปรองดองเสมือนหนึ่งเป็นพี่น้องกัน แม้ว่าจะต่างสายพันธุ์กันก็ตาม เช่นเดียวกับนกไส้สองผัวเมียคู่หนึ่ง ที่ได้สาบานเป็นเพื่อนกับนกกา แมลงวัน และกบ ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป อยู่มาวันหนึ่ง นางนกไส้ก็ได้ออกไข่ และมันก็กกไข่อยู่แต่ในรังมาแล้วหลายวัน ด้วยความรักและหวงแหนไข่ทั้งสี่ฟองของนาง อีกไม่นานเราก็จะได้เป็นพ่อนกแม่นกกันแล้วนะ แม่นกกล่าว เจ้านกไส้ตัวผู้ก็เฝ้าฟูมฟักเอาใจใส่ คอยหาหนอนมาป้อนให้นางนกไส้ถึงรวงรัง เพื่อนางนกจะได้ไม่ต้องขยับตัวไปไหน ไข่จะได้อบอุ่นตลอดเวลา เหล่าลูกนกจะได้กระเทาะเปลือกไข่ออกมาอย่างเร็ววัน ส่วนเพื่อนรักอย่างกาและแมลงวันก็ทำหน้าที่ของเพื่อน โดยการบินมาเยี่ยมเยียนเพื่อถามข่าวคราวนางนกอยู่เสมอ สวัสดีแม่นก วันนี้เป็นไงบ้างหนอ กาและแมลงวันเอ่ยทักทาย สบายดีแหละเพื่อนรัก อีกไม่นานเราก็จะได้เห็นลูกนกตัวน้อยๆออกมาจากไข่แล้ว นางนกบอกเพื่อนรักด้วยน้ำเสียงอันตื่นเต้น แววตาเป็นประกาย แสดงถึงความหวังและความสุขที่จะได้เจอกับลูกน้อยในไม่ช้า อบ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  เป็นไงบ้างจ๊ะแม่นก อยู่บนนั้นทุกอย่างปกติดีใช่ไหม แม้แต่กบที่อาศัยอยู่บนดินก็ยังอุตส่าห์ถามไถ่ถึงแม่นกบนต้นไม้ด้วยความเป็นห่วง ในที่สุดวันที่ทุกคนต่างรอคอยก็มาถึง ไข่ทั้งสี่ฟองทยอยแตกออกมาเป็นรอยร้าว ทันทีที่ลูกนกโผล่ออกมาจากไข่ พ่อนกก็แสดงอาการดีใจออกหน้าออกตา รีบบินไปส่งข่าวให้การู้ก่อนใคร กาก็รีบบินมาเยี่ยมนางนกไส้ทันที ขอให้เธอและลูกๆสุขภาพแข็งแรงนะ กากล่าวอวยพรเพื่อนพร้อมกับวางตัวหนอนอ้วนๆให้กับนางนกไส้ เพื่อเป็นของขวัญ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแม่นกไปแล้ว นางนกก็ยิ้มขอบคุณอย่างปลื้มปิติ กาลากลับบ้านแล้วก็ส่งเสียงกากากา บอกข่าวดีทั่วแดนไพร เมื่อแมลงวันทราบข่าวก็รีบไปบอกให้กบรู้ทันที ส่วนเพื่อนบ้านเรือนเคียงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนกฮูก นกเขา ลิงข้างบางชะนี เมื่อทราบข่าวก็ต่างมาแสดงความยินดีกับนางนกไส้สองผัวเมีย สิงสาราสัตว์ทั้งหลายต่างร่วมเฉลิมฉลองจัดงานรื่นเริงต้อนรับสมาชิกใหม่ของป่า แต่แล้วการเฉลิมฉลองก็ต้องเป็นอันจบลงด้วยมีข่าวร้ายแจ้งให้ทราบ เพื่อเป็นสัญญาณให้สัตว์ทั้งหลายต้องเตรียมตัวหลบหนี ช้างเร็วเข้าพวกเรา ช้าง รีบหนีกันเร็ว ช้างทั้งโขลงมันกำลังบุกป่ามาทางนี้ ขืนชักช้ามันเหยียบตายหมดแน่ เหล่าสัตว์ทั้งหลายเมื่อทราบข่าวก็ต่างพากันหลบหนีออกไปจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว นางนกไส้สองผัวเมียก็ต่างมองดูลูกน้อยอย่างเป็นห่วงเป็นใย จะทำยังไงดีหนอ ปีกลูกก็ยังอ่อนๆอยู่เลย แล้วจะบินหนีไปได้อย่างไร ทำยังไงดีหนอพี่ ลูกเรายังเล็กนัก เราจะพาพวกเขาบินหนีไปได้อย่างไร เหล่าสัตว์ทั้งหลายแยกย้ายกันเอาตัวรอดไปหมดแล้ว คงเหลือสองผัวเมียที่ยังเฝ้ารังของลูกๆ แต่ยังไม่ทันได้หาทางหนีทีไล่ เสียงฮึมฮึมของช้างก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ปานแผ่นดินไหว เสียงโครมครามดังไปทั่วป่าใหญ่ เท้าใหญ่ๆของมันเหยียบเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ต้นไม้น้อยใหญ่มันก็เหยียบโค่นลงจนหมด ฟาดงวงฟาดงาทั้งกิ่งไม้น้อยใหญ่ก็ล้มราบเป็นหน้ากลอง โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย รังของนางนกไส้โอนเอ็นไปมาตามแรงสั่นสะเทือน แต่เสียงเล็กๆอย่างนกไส้น่ะหรือจะมาร้องขอชีวิตพญาช้างผู้ยิ่งใหญ่ให้ฟัง ไม่หรอกช้างอื่นๆก็ยังยอมให้พญาช้างตัวนี้เลย แต่นี่แค่นกตัวเล็กๆ ได้โปรดเถิดท่านพญาช้างผู้ยิ่งใหญ่ โปรดละเว้นกิ่งไม้น้อยๆนี้ให้รังของเราด้วยเถิด ลูกๆของเราอยู่ในรัง หากตกลงมาคงตายแน่ๆ พ่อนกอ้อนวอน แต่พญาช้างก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสียง ยังคงฟาดงวงฟาดงา หักโค่นต้นไม้ที่ขวางหน้าอย่างสนุกสนาน ช่วยด้วย พ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยด้วย ลูกนกร้องขอความช่วยเหลือ สิ้นเสียงร้องของลูกนก รังก็ถูกกระชากลงมา ร่างของลูกน้อยก็ร่วงลงลิ่วๆลงสู่พื้น แล้วเสียงร้องก็เงียบหายไป ลูกนกขาดใจตายภายใต้อุ้งตีนโตๆของพญาช้าง ต่อหน้าต่อตาของพ่อนกแม่นก โดยที่ไม่สามารถช่วยลูกน้อยไว้ได้เลย แล้วพญาช้างก็เดินนำหน้าโคล้งต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิ้นเสียงฝีเท้าของโขลงช้าง ทั่วป่าในเวลานี้ก็มีแต่ความเงียบสงบ คละเคล้าความเศร้าโศก แม้แต่เจ้ากาผู้ทำหน้าที่แจ้งข่าวก็ต้องหยุดร้องด้วยความสงสารนกไส้เพื่อนรัก เห็นว่าตัวใหญ่มีกำลังมากมาย แต่นึกอยากจะฆ่าใครก็ฆ่าได้ ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างเรา ที่แทบจะไม่มีพิษภัยอะไรเลย อย่างนี้เราก็ตายหมดนะสิ กาได้แต่บ่นพึมพำเสียงเศร้า ข้าน่ะอยากจะบินได้อย่างพวกเจ้าจริงๆ น้อย เห็นว่าตัวใหญ่แล้วข้าจะยอมแพ้ง่ายๆนะหรือ ข้าอยากจะแก้แค้นแทนเพื่อนซะจริงๆ กบว่าด้วยความโมโห บินได้งั้นเหรอ แล้วเราจะไปทำอะไรเขาได้ เขาน่ะทั้งตัวใหญ่ หนังก็หนาออกอย่างนั้น ก็บินไปจิกตามันนะสิ พวกเจ้าน่ะบินได้สูง จะบินไปเหยียบหัวมันยังได้เลย มันวิ่งไม่ทันพวกเจ้าหรอก คำพูดของเจ้ากบน้อย ทำให้สหายรักอย่างนกกา แมลงวันและนกไส้สองผัวเมีย ต้องใช้ความคิดหนัก และพอที่จะมองเห็นการสั่งสอนเจ้าช้างจอมเกเรนี้บ้างแล้ว จะได้ไม่ต้องเที่ยวรังแกสัตว์ที่ไม่มีทางสู้อีก จึงช่วยกันวางแผนอย่างรอบคอบ วันนี้เราจะบินตามมันไป มันคงไปไม่ได้ไกลหรอก อย่าลืมนะว่าเราจะไม่ทำร้ายตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง รู้แล้วนะ รีบตามมันไปเถอะ เหล่าสหายนกและแมลงวันจึงเริ่มบินออกไป ส่วนกบก็กระโดดไปรวมพลพรรคกบทั้งหลายไปคอยที่ผาชัน ซึ่งเป็นทางที่พญาช้างกำลังมุ่งหน้าไป ทุกอย่างเป็นไปตามแผน กากับนกไส้บินโฉบเฉี่ยวชวัดเฉวียนเพื่อสร้างความรำคาญ จนพญาช้างรำคาญส่งเสียงร้องดังก้องป่า แต่มันก็ทำอะไรสามสหายไม่ได้เลย ทันใดนั้น ปากแหลมๆของเจ้ากาดำก็ฉกจิกเข้าที่ดวงตาของพญาช้าง พญาช้างก็ยกงวงยาวๆหนักๆของมัน หวังจะฟาดให้เจ้าการ่วงลงดิน แต่ก็คงไม่ทัน เพราะเจ้ากาก็บินหนีไปได้ก่อน ยิ่งเพิ่มความโมโหโกรธาให้พญาช้างไปกันใหญ่ ร้องด่าเสียงดังลั่นป่า ไอ้กาดำ แน่จริง อย่าบินหนีข้าสิวะ พญาช้างตะโกน กาก็ได้แต่ส่งเสียงร้องกากา แสดงการเยาะเย้ยให้ช้างโมโหหนักขึ้นเป็นทวีคูณ ขวับ นกไส้ได้ที บินไปจิกเข้าที่รอยแผลเดิม จนพญาช้างเจ็บแปลบแปลบ หลับตาปลิบปลิบ ทั้งสหายกาและนกไส้ต่างบินไปจิกเข้าที่รอยเดิม ซ้ำๆ จนคราวนี้เลือดเริ่มไหลซิบออกมาแล้ว เหล่าแมลงวันทั้งฝูงก็บินรีๆเข้ามาเพื่อวางไข่ใส่รอยแผล แผลเล็กๆจากจะงอยปากแหลมๆของเหล่านกก็สามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับสัตว์ใหญ่อย่างช้างได้มากมายเช่นกัน โอ้ย โอ้ย เสียงร้องครวญครางดังสะท้อนก้องป่า หลายวันเข้าแผลก็เริ่มเน่า หนอนจากไข่แมลงวันก็เริ่มชอนชัย พญาช้างทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งรำคาญ ดวงตาก็ฝ้าฟางมองหาหนทางแทบไม่เห็น ได้แต่ร้องลั่นป่าวิ่งหาหนองน้ำเพื่อจะได้ลงไปล้างลูกตา อบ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  กบจำนวนมากมายพากันส่งเสียงร้องดังระงมไปทั่ว ใช่แล้ว ใช่แน่ๆเลย ข้างหน้าต้องมีหนองน้ำแน่ๆ พญาช้างมุ่งหน้าไปตามเสียงกบอย่างไม่รอช้า หวังจะไปเจอหนองน้ำโดยเร็ว น้ำ น้ำ ข้าต้องการน้ำ อบอบ อบอบ ฝูงกบต่างช่วยกันร้องตะเบงเสียงมุ่งหน้าไปยังริมหน้าผาสูงชัน พญาช้างรู้อยู่แล้วว่าบริเวณนี้มีหน้าผา แต่ด้วยตอนนี้สายตาฝ้าฟางมองไม่เห็นทั้งความเจ็บปวดที่อยากจะล้างตาจึงไม่ทันได้ฉุกคิด โครม พญาช้างชนต้นไม้ที่ขวางหน้าและรีบกระโดดพุ่งตั้งใจจะกระโดดลงหนองน้ำให้ชื่นฉ่ำใจ แต่ที่ไหนได้ ทำไมมันถึงไม่เจอน้ำสักที ร่างอันใหญ่โตกลับค่อยๆร่วงลงไปยังเหวลึก พญาช้างร้องคำรามเสียงดัง จนเสียงค่อยๆเงียบหายไปใต้เหวลึก นับตั้งแต่นั้นทุกชีวิตในป่าใหญ่ก็กลับมาพบกับความสงบสุขอีกครั้ง รวมทั้งช้างและสัตว์อื่นน้อยใหญ่ก็อยู่ร่วมกันได้ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และไม่มีใครรังแกใครอีกเลย